ยักษ์เลย
อืมพุดยายเอาเต้
พอได้บู
ตัดเครื่องนั้นมา
เตะให้มันลง
อืมอืมอืม
ปัง
เอาเลยเอาเลย
ซับเลยวะ ซับ
อืม
หน่อไม้จะฟ้าไปเถียงเอา
เออหน่อของเขา
โอ้โห
อ๋อหมด
ล้างเลย
เอาล้างแล้วกินกินเลย หน่อขาวหน่อขาวมันบกขมหน่อไม้อันโดน้ำห้วยนี่
โอ้ผม
ล้างเนาะ นี่ล้างน้ำใสๆนี่
น้ำก็แบบโคตรใสเลย
อืมน้ำโคตรใสเลยนะท่านผู้ชม เอา โชว์ท่านผู้ชมเนาะป้อตัวบเหยียบใช่เนาะน้ำนะ เลย
เนี่ยกินตัวเนี้ย
มาเลยนิว เนี่ยได้กินแล้ว
กินนะกินนะ
เอา
เนี่ย
อืมไปสิแก
เต้คือป่า
เอาเลยเลยกินให้ท่านผู้ชมบ้างเนาะ
แกะก็แกะก็ เอ้ยเอาดู
น่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สดๆเลย
จับพาม
อาหารให้เอาเลยมึง เอาให้มากิน
ไหวไหว อย่าบ้า โอ้
อย่างของของ
นั่งเที่ยงก็ คุณว่า โตบ่ทันได้ เต้า
กะสบายดีพี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้อยู่กับซ่องตักแค่คือเก่าเนาะ วันนี้เราจะมาเฮ็ดโต้งเนาะท่านผู้ชม จะเป็นจั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ นี่ก็คือหน้าเฮาเนาะเฮาก็มามีห้วยน้อยเนาะท่านผู้ชม เฮาก็มาเฮ็ดโต้งอยู่นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไปยาวๆเลยท่านผู้ชม
เอ๊ะ หา
ไปเบิ่งเลยเนาะท่านผู้ชมเป็นไงกัน
บูเตา ส่งกูไปเอามาถ่ายแม่ เปื้อนเลย เสื้อมาถ่ายเก่งไปที่ไหนเลย แล่นไปยูโรไปยูโรไปตาย น้ำคุณนี่ แต่เชื่อน้ำคุณนะเนี่ย ตาตาตา ผสมยาคุณไปเลย โอ้คือทำไม่ตีมาบ้างไหมคือทำแท้เลยนะ โก้ไหลไปเลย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 น้ำไม่ไปเลย อยากเห็นน้าจอเก่งกับหน้าเนาะ
ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่แล้วนะปลาทางใหญ่
แขกตักหูไปตอนนั่นแหละ กูถามว่า
เดี๋ยวไหนมา
ตัวใหญ่นะ
ส่งตัวนี้น้อยเนี่ย
น้ำมาดูแรงเลย
น้ำมาบนภูเทศไอ้ก่อน
ไง
ไม่ไม่ได้ตัก
น้ำปักเนี่ยน้ำกด เอาเนี่ย
ลงมาเจ้าเจ้า
เอาเดี๋ยวก่อน
เด็ด
ตุ๊ดนี่
อืมพันแล้ว
เลยพันแล้ว
โอ๊ยเอาแอเลยโมแมน
เทกับเร็วเอาปลาท่ามาคุดกินใช่ไหม
คุณใส่ คือเราอยู่นี่
ไปบอกบอกมาตรงมาพูดอะไรเอา พูดใช่ตัวใส่คนที่เปล่าคนที่ตัว อะไร ลิ้นน้ำตักอะไรเลยนะสวนมาเร็ว ให้ลิ้นน้ำมา กินกินลองไป สวนมา
ไปร้อยเลยนะ
ยาพูดออกตักยาข้าง
อีแม่แบบที่นะ
บุญ
เราก็ชิค่ะ
เต้ทำคมใหม่ นั่นคือมีแต่คนบอก
นี่ก็บุญ
ออกนะตัวไปใส่น้ำ
โอ้ยอย่าไปติ้ว
เดี๋ยวแล้วกันเก็บ
มันเอาดีกว่า มันเอาดีต่อ
อยู่ในน้ำ มันใส่อ้อมนะ
นะ
มัดง่ายมัน
ต่อหนึ่งไปนี่
เขามัดครับรถ
ตักไปแล้วจังมัดนั้นนี้เลย
เอา ไม้เนี่ยเหรอมีเล็กปูนี่มัดตัว
นี่ ตักแล้วนะ
น้ำมัดแล้ว
ข้าวเสียงเห็ดกับยักษ์เลย
อืมพุทธยายเอาเต้
พอได้บู
ตักเครื่องนั้นมา
เตะให้มันลง
อืมอืม
ดินเดียวต้องไม่เที่ยว
ตักน้ำติดเลย
โอ้ดูคักเลย
สั้น
โอ้ทีเดียว
สั้นยังไม่ใช้เลย
หมดแล้ว
เหลือไว้ให้ตัวเขา
จะป้องไม่ยอม
มัดรถมัดรถมัดละกอไว้แถวน้ำฮะ
อีบ้าไม่มัดได้
เป็นยังไง
เสื้อไม่เป่า เสื้อไม่ใช่ อ้าว จะขึ้นเลยน้ำเลยเว้ย
ทีนี้ออกมาลากยาวอยู่ตีออก
มีเวลาบางอย่างเนาะ
มึงอยู่ไปใส่
ไปโรงเรียน
ไปไหน
โรงเรียน เสาร์อาทิตย์วะ
รับตี
คักแค่เนาะ
มึงออกมาเฮ็ดทัดเนาะ เอส
เดี๋ยวมายาม
เอาเป่ามา
กันมันลักยามาออมเฮ้ยคักแค่เนาะ
เฮ็ดคักแท้น้อ
โต้งมาออมได้นี่ได้
มาที่อะ โอ้ย
โต้งประกุได้มาโต้งก็ได้
มีน้ำเฉยไปดิ อ้าวพวกคุณต้องไปเลือกมีน้ำมาดิ
บ่ได้จะพูดลงไปประจำโต้งเอา
ไม่จะบอกให้หรอก คุณเอาน้ำก่อน
คักแค่เนาะ เอาออมเนาะ
จงมาให้เจ้าของเขากินเด้
บ่ไม่ต้องไปให้ลุง ได้บ่ละทางเขาได้ของเจ้าเออเอาไหมเอาสักเจ้าบ่มีน้ำกินหรอ ไม่อึด
เอาเอาเจ้า
เอาบ่เอาเอาเอา เอามีทางก่อน
จะบอกไม่อยู่บอก
ยังอยู่
เร็ว ไปกินนี่
โจแก้วมัดแล้วไปแล้ว
อีบ้าแกไหน
เดี๋ยวก็มูให้ผม
ตายแล้วสิบ่ได้ผม
เป็นเงินตีคุย
ตัดแปลงขุดเอาน้ำอยู่ น้ำเข้ามา
แม่มาต่อยกูด้วย เออที่ไหน
ขนมมันร่วง ขนม
เร็วเลย เจ๊ มาดึงสุด มาดึงด้วยเย็นนะ เออเตะดิมันจะเลี้ยเหรอ แต่จะบอกตรงนี้แหละ
อย่าเฮ็ดเดียวที่มีให้น้ำเข้ามา โอ้น้ำจะออกแล้ว ไม่รู้
เออตามผม
ไม่รู้ไม่รู้ เราทำไปได้ ก็ปูนเลยข้างในก็ปูน อู้น้อง
คักแท้น้อ
จะเป็นปูนปูนจะเป็นจะเป็นจากปูน เอ๊ะมันแหลกเลยนะดิ
อย่าคิดนิ้วอย่าดิลุงนี่
ก็ไม่เอาลง
ถูกเลย ไม่น้ำ น้ำบอกเราเลย จริงๆมันคิดได้ด้วย คิดดู เอาเลยเฮ้ย นิดหน่อย นิดหน่อย
แล้วก็ได้เหรอ
น้ำขุ่นเลยออก อย่าเฮ็ดนะนิวโย
ไปเดี๋ยวจะมึง
จะขุ่นเลย
อ้าวไปเลย
บ้ามั้ง
โอ้ เกือบติดเป๋า
เฮ็ดนะนิว
ไปเฮ็ดต้นบ้าหมอนี่ เกือบติดออก อ้าวหมอนี่ใช่ไหมจะเปิด
มาเนี่ย มา มาจริง
ลา
เราจะมาเล่นสลิง ทำเลย อ๋อเบิกชัดคักคักดิ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเลยเนาะ
ยกขยะ
เราไปดูหนังกัน
ยกคนเอาเกมดม
เฮ้ยก็อร่อย
โอ้ยังมีรถนี่นักที่สุดเลย
โดดลงดู ก็ได้เลยเอาแอบดัก
ผมก็ไม่บอกเป็นเขาของกูเนี่ย ที่ข้างหน้าผมเขายังเขาคน
เออ นี่ กบห้องเดี๋ยวแปะอ๋อกบยังบ่ใหญ่กับห้องอ๋อ อ๋อกบยังบ่ใหญ่กับห้องเว้ย
ไปแม่งเดียวจูโตกันโตกันโต
มันเท่าเทียมเดียวโอ้ย
ไปไปไป โต
กัน
โตกันโต
บุกเดียว
อันนี้เอาแบ่งตรงนี้เอา อันนี้เอาแบ่งอย่างเดียวฮะ
มาเลยเต้ เต้ มาเลย
มาเลย
โตกันโต
ชิโร่ตกไม้ทีเนี้ย
เราเอาของไม้จากอะไร
มึงเอาเครื่องมาอีกเหรอไปล่างละแหลก
นั่นเลยตาม
ไปโตกันไป
ให้กระเบียงก่อน
นี่มันน่ากลัว
ทำไมมันเลิกจังเลิกก่อนเที่ยง
มันเลิกจังอะ
โปลิบหัวเลยลิบหัวโปรตีนเลย
เรียกหัวเรียกหัวหัวโป๊ตลีน
มาอย่าเฮ็ดนิ้ว
พอได้เปล่าละหาย
เลยจับนิ้ว
พอให้กินนะ ได้เปล่า
โอ้ยลงลง ปล่อยปล่อยปล่อย
หายนะ
โอ้ยโอ้ย
ท่านผู้ชมมีหน่อไม้อีก
เราเสียงถึงไหม
ไม้แคมห้วยแล้วท่านผู้ชม นี่
สวยบอกเต้
เห็นไหม
โอ้โอ้เอ
ฮะ เสียมคุณเนาะ
ขาวเลยเนาะ
ท่านผู้ชมถึงวันนี้ ทีมงานเราเอามาแล้วเสียมา
จำได้
คุณลุงคุณลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอากันไหม เอา จะแกงหน่อไม้ให้เบิ่งนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะ
มาแล้วมั้ง
ค่ะ จำได้
เอาเลยเอาเลย
ซับ
อืม
ไม้จะฟ้าไปเถียง
อ๋อหนอกของเขา
โอ้โห
ล้างเลย
เอาล้างแล้วกินกินเลย หน่อขาวหน่อขาวมันบกขมหน่อไม้อันโดน้ำห้วยนี่ ล้างเนาะ นี่ล้างน้ำใสๆนี่
น้ำก็แบบโคตรใสเลย
อืมน้ำโคตรใสเลยนะท่านผู้ชม เอา โชว์ท่านผู้ชมเนาะป้อตัวบเหยียบใช่เนาะน้ำนะ เลย
เนี่ยกินตัวเนี้ย
มาเลยนิว เนี่ยได้กินแล้ว เอา
ไปแก
เอาเลยเลยกินให้ท่านผู้ชมบ้างเนาะ
แกะก็แกะก็ เอ้ยเอาดู
น่า
เดี๋ยว
สดๆเลย
จับพาม
อาหารให้เอาเลยไหมมึง เอาให้มากิน
หาให้ก่อนหาให้ก่อน
สงใจ สงใจจิคม จังหวะนี้ท่านผู้ชม ไม้ทางด้าระเบิดเลยเหรอ
เอา เอา
อย่านะเตจนไม้ทางหูทางตานะเต
อืม ลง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 
พ่อเว้าดีได้นี่
เออเอออย่าให้เจ้าเอาหายหาย ชี้ลงเลย
อืมตัวแล้ว
ไปบอกว่าน้องซะว่าน้อง
เกิดง่าย
ใหญ่ใหญ่เด้
ตายตายนี่พับนี่พับ
<laughs> หำออก ท่านผู้ชมจังหวะนี้หำออกท่านผู้ชม
ข้างทำ
เจ้าบ่หามพะโลออกมาอยู่
โต
บอกเลย บุไหวเลย
อันนี้ค่ะ
เอามา
เดี๋ยวตัดยังน่ะ
ถึงนะ
เอาแค่หมัด เอามา
มาแล้ว
โอ้โหจะบอกเลย
ชีวิตเป็นอยู่ทุ่งนาเนาะโอ้ยบรรยากาศ ได้ไหม มาจีประจานต่อครับใช่เลย
ให้เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็ให้ดาว
เดี๋ยวไป
บักเดียวบักเต้กับบักนิวดังแล้วซื้อใหม่เลย
มึงโลกอ่ะ ไปสองคน
ลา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  ไปไป
อย่าบ้า
โอ้
ยานของของ
ใหญ่กล้องเรียนกัน
เอ๊ะ
สไลด์บ้านนอกท่านผู้ชม
อ๋อนี่คนซีรีส์คนเดียว
สไลเดอร์ นี่
เกิดไปดิ
อ๋อขึ้นเอาแยงปะ
เออ เอาไหมเกิดกันนะ
อีก
อ๋อ
ถูกแล้ว
ขึ้นเอาแยงห่อให้งัวแยงข้าวนะกับบักเต้ไว้ กับตะนั่งดำนะ
ไปลงไป
มัดแล้วแม่
ลงไป
เอาไม่ออกเอาไม่ออก
แต่ว่าแต่ว่า อยู่แล้วคอกงัวไปเด้อ ส่งตามมันมาข้าง
เอาหน้าลงเลยนี่คันใจค่ะ หน้าลงเลยแหลมไปสไลด์จุดลงเลย
เอาเต้ขึ้นเอาน้ำไม้ไว้
ให้มัดตัวนี้ก่อนเลยนี่จับเอาไปก่อน เพื่อเพื่อ
ลงไปที่เรียบร้อย
มาข้างแยงมาก็แยงมาโซนเอาไม่โซน มันล้อแต่คือ
ออกเนี่ย
โอ้มากันได้แต่ขี้ตก
เอาเฮ้ยได้ขี้เรือนะ โอ้ตึงเกิน
ขี้กระดาษเอ้ยบอกปก
มาเตะกองกันเด้อ
ให้มัน
อุ้ยอยากฉันหนาว เฮ้ยเจอโม
เอา เข้าไปเรียนแล้วตัวมันเร็วนั่น
ป่า โอ้
ได้เบ็ด
ตึงเกิน
เอาเวลาเนี่ยเด้อเขามีอยู่เทียงก็ถามเลยนะ
อุ้ย
ปากกระเป๋าแล้วบอกเลย
พี่ชีน้ำอุ่นนะ
ผมมีอะไรบ้างเขาง่วงสองอันนะ เนี่ยเขาเครื่อง
ไปไปเล่นกันลูก ซิวมาบอกอยู่กองเหรอครับ นี่ช่วยช่วย
เนี่ยเข้าเลยเด้อ
ต่อต่อ พอแล้วเนี่ยพอแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งโพสได้
มือเนี่ยชอบเอาว่ะ
นิวอ่ะบอกกู
เดี๋ยวเธอเอาคู่เล็กปูว่ามาเจ้า
กูเล็กกระปุกเอามาดูเอามาเร็วไปเร็ว
อ่ะแล้วกับปูเกา
ร้อยแปดสิบ
ไว้ตรงนี้นะ
อันนี้ อันนี้
เห็นบ่
หมดเลย
สั่งว่าเนาะ
เขาตีพร้อมเด้อ
มันดีเกิน
รับไป แต่นั้นเราทักเขาเขา
เอาทีเลยบ่
นิวเอาค้อนตีกับเล็กกับปูมา
ตัดลักในเครื่องเชาะเทิง
เออแล้วก็ได้
มันจังบ่อันเปลืองบ่ได้
เฮ็ดยาวไปแล้วเนาะ เอามามัดคู่เอามามัดคู่ คู่เอามาจึกน้ำมันสิเข้ม
แต่นี่เอาพามาดู
พา
พุ่นพุ่นพุ่น
พาให้เราเลยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเขาก็บ่ได้เด็ดอะไรอยู่นะของเจ้า
เออเยี่ยวน้ำเปล่ากันนี่
เตมันเจือนเมื่อและเป่าอ่ะนะ
นี่เป่านั่นเที่ยวลิ้นอยู่แต่พี่
ใจอะมึงอยากเลย
เด้กูจะบ้า
มันใบล้มกูนั้นแปะ
อีแม่ได้อยู่นะเขาซ้ำที่อยู่เลย หัวมันบิด
ไม่บอก บอกเลย มาเพียนิ้วไปตีของกันนะไปเฮ็ดจังไงนะ
ความปุ๊บลงฮะกันแล้วเลยแล้วมันนี่ค่ะ
อย่าบ่ได้เมื่อเลยมื้อนี้ฮะ
พี่มาเล่นอยู่พี่ขอให้เข้ากองหั่นน่ะ
เออเขา
เดี๋ยวมายังไง
ว่ายังถ่ายอยู่จ้ะ ก็จำหลายเลย
โอ้ยลิ้นน้ำเลยนี่
ลมเดียวกับพ่อเฒ่าฮะลมลมกันเรียบร้อยแล้ว เนาะเขาชื่อมา นั่งที่ก็จะมันคนว่า โตบ่ทันได้ เรา
ทางอันนี้ก็ปุ๊บที่แล้วขึ้นแล้วก็ เอาไม้อันเฮ็ดอัน
โอ้ย เขาพนตกครับมันมาเผาฮะ
ข้ามก้าเอาในแป้นมันจะหนา
เสีย
อืม
สามแท่น แทน
บักโกกแล้วมานอนเผาฝนตก
บ่สังกะสีมันบ่ใครก็ผ้าบาดได้เนาะมันฝนตกมามันก็บ่โยดบ่เย็ดแล้ว
เขาเห็ดสั้น
ถ้ามันหัวเฮาก็เอาอันผ้าผ้าปกเครื่องอีก
ทนธนาบอลอยู่เลย
ก็ยังบ่
ๆอันนี้คือนี่นะอันนี้เปื่อยเหี่ยว
หัวยังไง
อยู่คอกงัวเลย
ตาละ
อันนี้นะ
บอกเก็บมาเมื่อนี้เลย โอ้อัดอัดขี้เขาได้
อันนี้อันนั้นโตค่อยบ่เอา ในสวนผัก
อัดขี้เขาได้บ่อ่อน
บอกกับบ่นี้ เอาเอาไว้ในสวนผัก
อัดขี้เขา